สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม ครับพี่น้องวันนี้มีภารกิจด่วนอีกครับพี่น้อง เก็บกระเป๋าเดินทางพี่น้อง ครับเมียเก็บกระเป๋าให้ครับผม เก็บกระเป๋าจะเดินทางไปไหนพี่น้องรอติดตามชมในคลิปได้พี่น้องเด้อ ไปกับบอสบิ๊กบอสแพลวครับผม วันนี้ บอสแพลวตัวมาหาสังหน่อย ให้พาไป ธุระนะพี่น้องพาไปใส่พี่น้องคอยติดตามชมครับผม ครับผมตอนนี้เดินทางออกมาแล้วนะครับ เราจะไปอุดรพี่น้องไปอุดรครับผม มาทำธุระ อุดรกับบอสบิ๊กบอสแพลวเอารถตู้มาสองคันครับผม รถตู้มาสองคัน ครับพี่น้องมาขับเอารถครับผมเพราะว่าบอสบิ๊กบอสแพลวที่ไปธุระต่อที่เชียงใหม่ครับผมเชียงใหม่เชียงรายครับผม ตั้งแต่มาขับเอารถครับผม ครับคันนี้ต้อมน้อยมากครับต้อมน้อยน้ำตาลแล้วก็นุชซี่ แล้วก็นิลุย แล้วก็ช่างน้อยครับผมคันนี้ คันอีกคันหนึ่งกับผู้จัดฟินแลนด์แล้วก็บอสแพลวนูไรตะ แล้วก็เอเล่ ลุงพิษแม่ต้อยครับผมอีกคันหนึ่งครับผมตอนไหนมาคันนี้ครับผมเอารถมาสองคันพี่น้อง เดินทางไปอุดรครับผมแรง มืออื่นพระกสิเดวาย บรรพบุรุษวายจุดจีนนะครับผมประทัด20,000 นัดครับผมมืออื่นรอดสุดมาพี่น้องเด้อ ในเขาปั๊มครับผมเข้าปั๊มน้ำตาลซื้อของครับพี่น้องหิวเขาท่าน หิวเขาจอดซื้อของอยู่ปั๊มครับพี่น้องตอนนี้ครับพักรถ ฮอดอุดรกับเสียมัน2 ทุ่มพุ่นแล้วพี่น้องว่าเราค่อยๆไปไม่ได้รีบครับผมค่อยๆเดินทางนะครับเนาะ Go to อุดรธานีครับผม เดี๋ยวทำบรรยากาศให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง ครับ
ดูปลาหน้าหนาว
บรรยากาศข้างทางครับเพราะจอดเห็นเขาหน้าปังพี่น้องแล้ว สองฝั่งทางเลยครับพี่น้อง
บังพอดี
หน้าปังปังมาก เสียต้อมพี่น้องคนขับรถพี่น้องคนขับสุดหล่อคือเก่าเลยพี่น้อง โอ้เห็ดเต้เป็น เดี๋ยวบางสุดแสงหูแสงตาเลยพี่น้องเห็ดเขา
มันบังพอดี
พี่น้องนี่โอ้ยพี่น้องนะคุณ อุดมสมบูรณ์ครับท่านนี้
ทุกวันเมื่อเย็นปากอีเหรอบ่ไม่สั่งกัน
ครับผม ตอนนี้ถึงอุดรแล้วครับผมเขาปั๊มพี่น้องเขาห้องน้ำนี่ลุย นี่ลุยนุชซี่น้ำตาลเข้าห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ครับอยู่ที่อุดรแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่อุดร ครับเขาปั๊มพี่น้องเขาปั๊ม อีกประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงบ้านแล้วครับผมจะไปซื้อของที่ในตัวเมืองอยู่ครับพี่น้อง เข้าปั๊มดูเข้าปั๊มน้ำออกของน้ำดูพี่น้อง คำมืดพอดีครับผม บ่ได้ขี่เลี้ยวควายมากครับพี่น้อง ทางเส้นไปโทษทางไม่ก็ได้สาเนี่ยก็ได้ ค่อยๆขับมา สร้างรากระเทียมครับกับพี่น้องอื่นนี่ ไปส่งบอสบิ๊กแล้วก็ทีมงานเข้าไปขึ้นเครื่องอยู่ที่ขอนแก่นก็จะได้ ขับกลับบ้านครับผมขับกลับสำนักงานครับพี่น้องนี่ รถคันนี้แหละ พรุ่งนี้ประมาณขึ้นเครื่องประมาณบ่ายโมงครับผมขึ้นเครื่องบ่ายโมง ขึ้นเครื่องบ่ายสองแต่ว่าเขาต้องไปเช็คอินนู่นนี่นั่นก่อนครับผม เราต้องไปถึงสนามบินประมาณก่อนบ่ายโมงครับผมเช็คอินก่อน ไปบ่ทันบ่ถ่าคือบ่ถ่านะครับ น้ำตาล ลุงทิดกะทีได้ครับกลับก็ลุงทิด2 คันครับผมอื่น หลังจากส่งบอสขึ้นเครื่องแล้วก็จะได้กลับบ้านครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะทีได้มื้ออื่นกะทีได้ จุดพูดนะพี่น้องวันนี้จุดพูดจุดจีนรอชมนะพี่น้องเด้อรอชมเดี๋ยวช่างหน่อยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับมื้ออื่น จอดที่ปั๊มเนี่ยเป็นบรรยากาศ ปั๊มน้ำมันในตัวเมืองอุดรธานีครับผม ในเมืองอุดร ไฟในเมืองอุดรงามเนาะสวยครับ เมืองใหญ่ ครับผมมาถึงเมืองอุดรแล้วนะครับ สวัสดีครับเสี่ยต้อมโซเฟอร์ครับพี่น้อง
ครับครับ
ขับรถดิ่งครับพี่น้องผมทางไหนรับพระสุดทาง
ฮอตเตอร์ ฮอตเตอร์หยุดแข่งหยุดครับ
พาน้องน้ำตาลมาซื้อเสื้อตรุษจีนพี่น้องที่ตลาดยูดีครับผม นี่พาชมบรรยากาศตลาดใหญ่ครับพี่น้องตลาดใหญ่แห้งครับผมแบบใหญ่เลย นี่ลุยกับ นุชซี่อยู่ในรถนะครับ น้ำตาลมา สวัสดีจ้าน้ำตาลครับพาน้องน้ำตาลไปซื้อเสื้อไปด้วยกันเป็นองครักษ์ องครักษ์ องครักษ์ไปซื้อเสื้อพี่น้อง โอ้องครักษ์ว่าอยู่ว่าในหนังเนาะ
คุณหนูคุณหนูครับ
<laughs> คุณหนูพี่น้อง บริการมันจะคือเนาะ เป็นบริการดีกว่า พี่น้องแล้วบางที่ตลาดใหญ่ครับพี่น้องแล้ว
ก็จะไปข้างนั้นเด้
ไปเลย ไปรถไปเรื่อยๆ
จะผมที่ไหนเสียครับ
ครับ
เป็นยัง
เสร็จแล้ว
เป็นยังไง
เราจะจอดรถไว้ที่สถานีรถไฟอุดรนะครับผม ที่จอดรถ20 บาท พาน้องตาลมาเลือกซื้อเสื้อผ้าโอ้ยใหญ่แห้งครับพี่น้องนะ ใหญ่แห้งใหญ่แห้งเมืองอุดรใหญ่แห้ง มาซื้อเสื้อผ้าวันตรุษจีนพาน้องน้ำตาลมา ช่างน้อยกับต้อมน้อยเป็นบริการพี่น้อง โอ้รถ
เนี่ย
โอ้โหพี่น้องนะ
ด่วนด่วนด่วน
ฮะ เอาสุดยอด
บอกไทยเปล่าแล้วด้วย
พี่น้องนะผมบรรยากาศ ตลาดนัดพี่น้อง
บอกแล้วเดี๋ยว
เจ้ามากเจ้ามากพี่น้อง พาชมบรรยากาศตลาดคำพี่น้องตลาดแรงในเมืองอุดรครับผม ครับ ได้แล้วครับชุดวันตรุษจีนครับน้องน้ำตาลครับผม มีบริการ2คนนะครับบริการต้อมน้อยกับช่างน้อยครับผมบริการ ตลาดใหญ่แห้งพี่น้องตลาดใหญ่แห้ง เอา กล้องผมมันเนี่ย สวยจัง
ชอบกายเดียว
เลือกซื้อของตรุษจีนพวกนี้ครับผม บรรยากาศตลาดครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้ก็เลือกซื้อของเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เข้าไป บ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับวันนี้เราจะนอนอยู่ที่นี่ครับ1 คืน พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไป สนามบินขอนแก่นครับพี่น้อง ครับตอนนี้น้องน้ำตาลเลือกซื้อเสื้อผ้าครับผมก็จะเสร็จแล้ว เลือกซื้อเสื้อผ้าแล้วก็จะได้ ไปขึ้นรถ นะครับเนาะ ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้เท่านี้พี่น้องพบกับคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับผม